เจ้า ราหูอมจันทร์ จัดให้แล้วครับ ไม่รู้เสียงอะไรครับ แต่ ปากขอครับ เจ้าราหูอมจันทร์จับปากขอให้ครับ อือปากขอครับตัวนี้ นี่นะครับปากขอครับ สุดยอดครับ เจ้าราหูอมจันทร์จัดให้ครับ ปากขอครับไม่รู้เสียงอะไรครับ อืม ปากขอครับตัวนี้ สุดยอดครับ ไม่รู้ว่าเสียงอะไรครับอยู่ไกลครับ สวยๆเลยครับ โอเคครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามแล้วกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจด้วยครับ คลิปนี้ผมกับเจ้าราหูอมจันทร์ขอลาไปก่อนครับ ขอบคุณมากครับ